สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA 22 ในโหมด manager mode เหมือนเช่นเคยนะครับผมก็จะเล่นเป็นมิเกลอาร์เตต้านะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเกมต่อไปก็จะไปเจอกับทางแบ็กพูนะครับก็จะเป็นเกมคาราบาวครับนะเดี๋ยวเรามาดูทีมใหญ่ๆกันบ้างนะครับว่าใครเจออะไรบ้างนะก็จะมีสเปอร์นะครับเจอกับทางบอร์นมัธแล้วก็จะมีนี่ใหญ่ๆเลยนะครับเอเวอร์ตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะก็ในพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับใครจะตกรอบผมก็ไม่รู้นะก็ต้องรอดูกันไปนะครับแล้วก็มีเลสเตอร์กับลิเวอร์พูลนี่ไงโอ้โหมาตัดกันเองนะพรีเมียร์ลีกแล้วก็จะมีแมนยูนะครับเจอกับฟูลแลมก็มีประมาณนี้นะคริสตัลพาเลซกับลีดนะครับก็เป็นรอบที่สามแล้วนะในคาราบาวครับเราก็มาเจอกับทางแบล็กพูลนะครับก็มาเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องรอช้านะตอนนี้ผมก็จะเอาพวกตัวสำรองแล้วก็เด็กๆลงมานะครับอูบาไปยังลงก็ได้นะผมเอาโจต้าลงแล้วกันนะครับโจต้าเล่นหน้าเป้าได้นะแล้วก็ทางซ้ายจะเอาเป็นมาติเนลลี่นะครับเอมิลสมิธโรโอเค ให้เขาพักบ้างนะตัวหลักๆนะครับเอาเป็นสโตนลงมาแล้วกันนะครับสโตนเฮ้ยมาวินเออผมลืมมาวินเอามาวินลงมาโอเคเอามาวินลงมานะครับลองมาเล่นดูนะว่าจะหลอยหรือเปล่ามาวินเนี่ยแล้วก็ ซี เอ็ม นะครับเป็นเกวนดูซี่ก็ได้นะก็เอานูนูตาวาเลสมานะครับก็สับเปลี่ยนกันให้หมดเลยนะเพราะเราไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะครับบอลถ้วยนะเป็นไว้มาโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับทางขวาก็จะเป็นอ่าเอาโทมิยาสุไปแล้วกันนะครับทางขวาแล้วก็จะมีเรโน่นะครับเปลี่ยนเรโน่ลงมาเล่นบ้างนะไม่ได้เล่นเลยนะครับเรโน่ โอเคก็จะมีตามนี้นะครับ line up นะของเราที่เราจะไปเจอกับทางแบล็กพูลนะครับก็ต้องชนะมาให้ได้นะถ้าแพ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละไปลุยกันเลยนะครับเกมกับทางแบล็กพูลมานะครับเราก็มาอยู่ในเกมที่เจอกับทางแบล็กพูลแล้วนะครับเป็นเกมคาราบาวครับนะน่าจะอยู่ในบ้านของแบล็กพูลนะครับแบล็กพูลเจอกับทางอาร์เซนอลนะครับเป็นรอบที่สามของคาราบาวครับ บางเกมผมก็จะเล่นไปเลยนะครับเกมที่ไม่ค่อยเจอทีมใหญ่มากนะผมก็จะเล่นไปเลยนะครับก็บอลถ้วยนะครับผมก็จะเอามาอัดคลิปแล้วกันนะครับก็บอลลีกเจอทีมใหญ่ๆผมก็จะอัดนะก็ถ้าเจอทีมเล็กๆหรือทีมกลางๆนะครับผมก็จะเล่นไปเลยนะก็ตามนี้นะครับไปเดี๋ยวไปลุยเกมกับทางแบล็กพูลกันเลยนะครับในเกมคาราบาวครับมาวินไม่รู้ว่าจะเล่นดีหรือเปล่านะผมไม่เคยรู้จักเลยนะครับคนนี้ ก็เซ็นฟรีมาครับอาจจะเล่นดีก็ได้นะ เอมิลสมิธโรสมิธโรลองซัดไกลเลยสมิธโรเอ้า เข้าเฉยเลยฮัลโหล ประตูเขาเป็นไรอ่ะมันจะเซฟได้แต่ก็ไม่ได้นะ อะไรของเขาวะเนี่ยโอ้โหเข้าอย่างชิวๆเลยนะลูกนี้นี่นะครับก็ ต่อบอลกับทางสโตนไปนะก็ซัดไกลเลยนะครับ เขาเซฟอะไรวะน่ะประตูของเขาอ่ะ โอ้โหเซฟไม่ได้นะเซฟไม่อยู่นะครับ กระเด็นเข้าประตูไปเลยโอ้โหอะไรวะน่ะโจต้าจ่ายมา เกวนดูซี่ดิโก้โจต้าโจต้าเอาเอมิลสมิธโรสมิธโรหลุดมาปั่นโค้งโค้งเรียบร้อย สองศูนย์ แป๊บเดียวเอง สองศูนย์ แล้วสมิธโรยิงไปสองลูกแล้วนะครับเตรียมแฮตทริกได้เลยนะไม่เจอทีมใหญ่ซะด้วยโอ้แป๊บเดียว สองศูนย์ แล้วอ่ะหกนาทีเองเออเตะทิ้งไป ได้ไหมเกวนดูซี่เก็บได้นะครับจ่ายมาเอมิลสมิธโรว่างนะครับมาติเนลลี่จ่ายมาสโตนข้างบนมี มีมาวินซัดเลยโอเค นัดประเดิมสนามของมาวินก็ซัดไปแล้วอีกหนึ่งลูกนะครับ สามศูนย์ นะเกมนี้บอทผมก็ปรับเท่าเดิมนะครับ Legendary แต่น่าจะเจอทีมเล็กแหละถึงยิงง่ายขนาดนี้นะ ไปโจต้า เอมิลสมิธโรสมิธโรขึ้นมาจะให้ดิโก้โจต้า ไปก่อนที่มาวินมาวินออกมาให้สโตนสโตนกระชากหนีมาสโตนสโตนลองเปิดเสาไกลมีอุ้ยสมิธโรได้ยิงเซฟไปได้นะครับลูกนี้โอ้โหตะกี้กระโดดเตะเลยนะเอมิลสมิธโร โอ้โหนิดเดียวนะนิดเดียวเป็นลูกฟรีคิกนะครับเหมือนจะเป็นดิโก้โจต้านะน่าจะยิงดีสุดแล้วครับโจต้างั้นเอาโจต้ายิงนี่แหละ ผมขอปั่นโค้งๆแล้วกัน ปึ๊บ โอ้ยเกือบนึกว่าจะเข้าแล้วโอ้โหตะกี้เห็นไอ้กำแพงบังนะนึกว่าจะเข้าซะละสโตนออกมาทางขวามาวิน โทมิยาสุขึ้นมาแล้วครับโทมิยาสุแทงไปให้โจต้าไม่รู้ล้ำหรือเปล่าไม่ล้ำด้วยก็ซัดลูกแรกนะครับกับทางอาร์เซนอลไป ดิโก้โจต้านะครับโอ้โหนำ สี่ศูนย์ ครึ่งแรกเองนะ สี่ศูนย์ แล้วน่าจะชิลๆแบบ ชิลสบายเลยอ่ะน่าจะเอาใครลงมาก็ได้แล้วนะครับนี่นะครับแทงมาตอนแรกผมนึกว่าจะล้ำหน้าแล้วแต่ก็ไม่ล้ำนะโจต้าก็ซัดเข้าไปเลยนะครับเพิ่งลงนัดแรกนะจริงๆผมจะให้ลงนัดเจอกับเอเวอร์ตันแหละแต่ผมลืมหรืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เข้าไปนะครับลูกนี้ มาแล้วทางแบล็กพูแบล็กพูเอ้ยโอเค ยังไม่โดนโอเคสโตนโขกได้เอาแต่โขกไม่ดีเขาเก็บได้นะครับแบล็กพู วาด จ่ายมาเอาซัดเลยเลโน่ได้เซฟแล้วนะครับเซฟลูกแรกโอเคเตาเลสตัดได้เคลียร์ทิ้งไม่ทันนะ ก็เล่นชิวๆไปมาวินจ่ายไปโทมิยาสุโทมิยาสุเตรียมโยนนะครับโทมิยาสุโยนไกลไปเออไกลไปจริงๆ เวนดูซี่จ่ายขึ้นหน้าไปดีโก้โจต้า จ่ายให้ทางสโตน สโตนแตะบอลยาวไปสโตนหลบมาได้สโตน ซัดด้วยขวาเลยโอ้โหขวานี่เล่นไม่ได้เลยนะสโตนก็หมดเวลาไปนะครับผมว่าผมจะแบบ skip ข้ามไปเลยนะเพราะว่าครึ่งแรกเราก็นำ สี่ศูนย์ แล้วนะครับผมว่ายังไงก็ชนะแล้วนะเกมกับทางแบล็กพูลงั้นเดี๋ยว skip ข้ามกันไปเลยนะครับว่าจะจบที่สกอร์เท่าไหร่นะ ก็ข้ามไปเลยนะครับอ่าจบที่สี่ประตูต่อศูนย์นะแล้วก็ชนะไปนะครับก็ต้องมารอดูว่าจะเจอกับทีมอะไรต่อไปนะครับ ก็นี่นะครับตอนนี้นะตารางคะแนนของทางคาราบาวคัพนะครับก็จะมีนิวคาสเซิลเข้ารอบนะแล้วก็ทีมใหญ่ๆโอ้โหสเปอร์แพ้บอร์นมัธ บอร์นมัธได้เข้ารอบต่อไปนะครับแล้วก็จะมีแอสตันวิลล่าได้เข้ารอบวูฟนะครับเอเวอร์ตันชนะเซาท์แฮมป์ตันไปนะแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับได้เข้ารอบเชลซีนี่นะก็เหลือประมาณนี้นะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่ทีมนะที่จะแข่งกันนะครับเกมต่อไปเราก็จะไปเจอกับทางเบอร์ลี่นะครับจริงๆผมว่าจะไม่เล่นแล้วแหละแต่มันต้องเล่นนะครับเพราะว่าคะแนนตอนนี้เรามีแค่ห้าแต้มนะเราต้องพยายามจริงจังนะครับจริงจังให้ได้คะแนนเยอะๆนะช่วงแรกๆนะครับขอแค่ติด top four ก่อนนะแล้วก็ทิ้งห่างที่ที่ห้าที่หกไปก็น่าจะชิวๆแล้วนะครับมาเกมต่อไปเจอกับทางเบอร์ลี่กันเลยนะครับไปดูกันเลยนะเกมกับทางเบอร์ลี่ก็ต้องเอาชนะมาให้ได้นะ มาครับผมเจอเกมกับทางเบอร์ลี่เราเป็นเจ้าบ้านซะด้วยนะครับ ก็ต้องชนะนะเราเป็นเจ้าบ้านแล้วอาร์เซนอลนะครับพบกับทางเบอร์ลี่อาร์เซนอลเป็นเจ้าบ้านนะมาเกมกับเบอร์ลี่นะครับต้องเอาชนะมาให้ได้ทั้งฝั่งเขาก็มีนักเตะโหดๆหลายคนเลยนะก็พอใช้ได้นะครับแต่เราน่าจะโหดกว่าต้องรอดูฝีมือผมนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับต้องพยายามเอาชนะมาให้ได้นะเดี๋ยวเราไปดู line up ของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับผม line up ของทางอาร์เซนอลนะครับโกก็จะเป็นแรมเดลนะก็จะมีเบลินจวนฟอยตอเลสนะครับกับคิเลนเชนี่แล้วก็จะมีบูโกโยซาก้าผมเอาสมิธโรลงมาแทนมุลเลอร์ก่อนนะครับก็จะมีอูบาเบียงนะครับแทนซัวเรสที่เจ็บไปสองเดือนนะโอ้โหเสียดายนะครับซัวเรสฟอร์มกำลังมานะยิงไปสองลูกส่วนเบอร์ลี่นะครับมีนิกโป๊ปนะผู้รักษาประตูคนนี้ก็ดีเลยนะครับนิกโป๊ปกองหลังก็ตามนี้เลยนะแล้วก็จะมีกุดมุนซันนะครับแม็กนิวน่ากลัวอยู่นะครับแอนโตนิโอด้วยนะโอ้โหน่ากลัวใช้ได้นะครับเบอร์ลี่เดี๋ยวไปดูเกมกับทางเบอร์ลี่กันเลยดีกว่านะครับ Let's go ไปดูกันเลยนะ กุดมุนซันยกมาทางซ้าย เก็บได้จวนฟอยเอ้ยจวนฟอยเตะไม่ดีเตะพลาดแม็กนิวจ่ายไป ล้ำเกินไปโอเค โอ้โหถ้าเขาจ่ายพอดีนี่มีโอกาสเข้าเยอะเลยนะดีเขาจ่ายแรงเกินไปนะครับกุนมุนซัน ขึ้นไปก่อน มาแล้วโหบุกหนักเหมือนกันนะเนี่ยเบอร์ลี่ คุณมุสั้น คืนไปก่อนนะครับยกมายังไงดียิงไกลเลยโอ้โหเข้าซะด้วยทำไมยิงไกลเดี๋ยวนี้มันเข้าบ่อยจังอะโอ้โหโดนเลยนะครับยิงไกล กำลังจะเข้าไปประกบนะเฟอร์รันตอเรสไม่ใช่เปาตอเรสดิเฟอร์รันตอเรสอะไรวะ นี่นะครับโอ้อยู่ๆก็ยิงไกลเลยอืมเซฟไว้ไม่ได้นะ โขกได้ไหมเก็บบอลได้นะครับโอเคจ่ายให้อุบายังเฮ้ยฮาซาไปโอเค อย่างน้อยตีเสมอได้ก่อนก็ยังดีนะครับเอเดนฮาซา ปั่นโค้งๆสวยๆไปนะครับเข้าสามเหลี่ยมไปฮาซา จ่ายมาเป็นช่องเลยนะฮาซาตะกี้นะครับนี่อุบายังจ่ายมาปั่นเลยโอ้โห สวยๆไปลูกนี้อุบายังขึ้นมาไม่ได้สั้น ทางซ้ายมีเอเดนฮาซาว่างฮะเอเดนฮาซากระชากมาหลบมาได้นะครับเอเดนฮาซา ตบเข้ากลางมาโอ้ยไม่มีใครเลยนะต้องจ่ายมาให้สมิธโรสมิธโรก็อยู่ตรงนี้โอเคเมดิสันเก็บได้อูบาเบียง ลองยิงเลยโอ้โห ผ่านหน้าประตูไปไกลเลยนะครับ ผมเผลอไปกดปั่นหน้าโอ้ปั่นด้วยซ้ายเลยลูกนี้โอ้ คืนไปสมิธโรสมิธโรลองซัดไกลโอ้โหติดกองหลังเขา เอาเป็นแฮนด์บอลนะได้ฟรีคิกด้วยโอเคเจมส์เมดิสันมา เจมส์เมดิสันฟรีคิกนะครับ ผมขอปั่น ยิงสักประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ปั่น กดสีเขียวด้วยโอ้โหชนเสาอีกโอ้นิดเดียวอ่ะ ไม่เข้าโอ้โหพลาดไปเมดิสันนิดเดียวเองนะ มาแล้วครับปีเตอร์โอเคดักได้เทนี่เอาเป็นแฮนด์บอล เป็นลูกฟรีคิกของทางฝั่งเบอร์ลี่นะครับ เปิดมาโคกเคลียร์ได้ไหมเฮ้ยโอ้โหเกือบ เกือบโดนแล้วดีนะออกหลังไป ทูมา อุ้ยพลาด เป็นไรแอนโตนิโอจิ้มเอ้ยไม่ได้ดิ เขายังเก็บได้นะครับกุนมูซันซัดไกลติดจวนฟอยไปเกมสวนได้ไหมอาร์เซนอล บุกโยไปไม่ทันนะครับโดนดักไว้ก่อนมีน่า มีน่าจ่ายไป ลองซัดไกลอีกทีโอ้โหข้ามคานไปนะครับลอง กลางมีเมดิสันสวยบุกโยซาก้าวิ่งไปแล้วโอ้โหไม่ทันตะกี้ถ้าถึงอาจจะล้ำหน้านะดียังเก็บได้อยู่นะครับเมดิสันหลบมาได้จ่ายไป อุบาโอ้โหปัดได้นะครับนิกโป๊ปโอ้โหจะปัดได้อะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โหยังปัดได้อยู่นะครับนิกโป๊ป ก็ปั่นไปนะลูกนี้อุบาเบยังยังปัดได้อยู่ แอนโตนิโอขึ้นเกมมากับมีน่าโอเคเขาพลาด สวยเอมิลสมิโรมิโลหลบมาหลบอย่างสวย จ่ายออกข้างมาที่เฮกตอร์เบลินคืนมาก่อนนะครับ แมดิสัน จ่ายมากลางอูบาเบียง คืนไปแมดิสันลองซัดด้วยซ้ายเลยเรียบร้อย ขึ้นนำสองหนึ่งจนได้นะครับจากทางเจมส์แมดิสันนะคือซื้อมานี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับทำเกมดีมากนะแมดิสันโอ้โห แอสซิสต์หลายลูกยิงหลายลูกแล้วนะครับแมดิสันหลังจากซื้อมา สวยๆไปนะครับลูกนี้โอ้โหเกือบไปแล้วนะแต่ก็เข้าก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็ต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วนะตอนนี้เราต้องชนะให้ได้นะครับเพื่อเก็บสามแต้มไปนะ ผมก็ได้เปลี่ยนตัวนะครับเอามาวินลงมาแทนมาติเนลลี่นะไม่ใช่ดีมาวินลงมาแทนบูกาโยซาก้านะครับแล้วก็เอามาติเนลลี่ลงมาแทนเอเดนฮาซานะเป็นลูกฟรีคิกนะครับเจมส์เมดิสันเอาจะยิงเลยเหรอ ยิงเลยก็ได้นะไม่เอาดีกว่านะ ผมยังไม่อยากยิงผมเปิดดีกว่านะครับ เปิดให้ทางเสาไกล เก็บได้ไหมหกเอ้ยเปิดมากลางมาวินโอ้โหมาวินทำอะไรเนี่ย โอ้โหมาวินเฮ้ยไปแล้วมีหน้าไปแล้วฮะ มาวินเหมือนมาจ่ายให้เขาเลยทำอะไรวะน่ะ ปีเตอร์เอาพลาดเองนะครับ โอเคสมิโรเก็บได้เมดิสันจ่ายมาอูบาเบียงอูบาเบียง เจมเมดิสัน ไปจ่ายไปอูบาเบียง อูบาเบียงไม่มีใครประกบก็ซัดเลยโอ้โหสามเหลี่ยมเน้นๆไปอูบาเบยัง สวยๆไปฮะลูกนี้ โอเคเลยนะครับขึ้นนำสามหนึ่งชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็จะหมดเวลาแล้วด้วยนะครับตอนนี้ เล่นกันอย่างดีเลยนะครับเสริมเมดิสันมาผมว่าเล่นดีมากเลยลูกนี้โอ้โหสามเหลี่ยมไปหมดสิทธิ์เซฟไปนะครับนิกโป๊ปยิงสวยๆไปนะอูบาเบยัง โอ้โหซัวเรสเจ็บไปก็อูบาเบยังก็ยังแทนได้อยู่นะครับโอเค ยิงเข้าไปนะลูกนี้ ปอตอเลสโยนมาที่มาติเนลลี่มาติเนลลี่ ไปกระชากไปเลยมาติเนลลี่เพิ่งลงมามีความเร็วนะครับฟิตฟิตอยู่มาติเนลลี่เลี้ยงคนเดียวเลยมาติเนลลี่ลองปั่นสวยๆไปมาติเนลลี่โอ้โหนิกโป๊ปเซฟไป ก็เป่าหมดเวลาไปนะครับเราก็ชนะไปได้นะที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับโอเคเลยนะผมว่าเมดิสันเล่นดีมากเลยนะครับหลังจากซื้อมาโอ้คนนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะพลิกเกมให้กับทางอาร์เซนอลได้นะครับเล่นดีมากเลยเมดิสัน ก็น่าจะได้ลงทุกแมตช์นะครับถ้าไม่เจ็บนะเมดิสันเพราะว่าเล่นดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอันดับที่แปดแล้วนะครับอาร์เซนอล ก็อาจจะโดนนำเพิ่มอีกนะเพราะไบรตันยังไม่แข่งไปนะครับเราก็มีแปดแต้มนะแล้วก็ขึ้นมาอันดับที่แปดนะครับที่หนึ่งยังเป็นเลสเตอร์อยู่นะครับกับทางวูฟแฮมตันก็มีแต้มเท่ากันอยู่นะสองทีมนี้ เกมต่อไปก็จะเป็นเกมกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเจอเกมกับทางเบรนท์ฟอร์ดกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ผมว่าบอร์นมัธผมอาจจะเล่นนอกรอบไปนะ เฮ้ย ไอเด็กหนุ่มคนนี้นะ อายุสิบหกแล้วนะครับ ตอนแรกสิบห้าอยู่อายุสิบหกแล้วนะ ดานี่บลักบลาก้านะครับ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ ดานี่บาก้านะครับ มาได้เข้าร่วมทีมแล้วนะครับ มาอุดมไปด้วยเด็กทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีบลาก้านะครับ แล้วก็ฮอลแลนด์นะเพิ่งมาใหม่นะครับ นิวเซนก็เด็กนะ สโตนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลาเซนนะ เล่นเป็นทางขวานะครับ แต่ไม่ค่อยได้ลงเลยนะ ผมไม่ค่อยได้เอาลงเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาเจอเกมกับทางเบรนท์ฟอร์ดกันดีกว่านะครับ เราต้องเอาชนะมาให้ได้ ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่สิบเก้า อยู่โซนตกชั้นด้วยนะเบรนท์ฟอร์ด งั้นผมเดี๋ยวขอไปจัดทีมเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะ let's go มานะครับ เกมกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะ อันนี้น่าจะเป็นสนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้หรือเปล่านะครับ ผมจำไม่ได้ชื่อของสนามนี้นะ ก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับ เจอกับทางอาร์เซนอล มาเกมกับทางเบรนท์ฟอร์ด ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ ก็ต้องพยายามเอาชนะให้ได้แหละ เอาจริงๆนะ เพราะเราต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้นะครับ เพื่อติด top four ถ้าติด top four ซีซั่นนี้ก็ดีใจแล้วนะ นี่เกมนี้ก็มีโจต้าลงมาด้วยนะครับ ผมได้เอาลงนะ งั้นเดี๋ยวไปดู line up ของทางฝั่งอาร์เซนอลกันเลยดีกว่านะครับ line up ของทางอาร์เซนอลนะครับ โกก็เป็นแรมเดลเหมือนเช่นเคยนะ ก็จะมีคลาเซนนะครับ ผมได้ลงมานะ แล้วก็เบนไว้ด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ลง เอาลงมาสักหน่อยนะครับโอเดกาดด้วยนะ ไม่ค่อยได้ลง แล้วก็เอาโจต้ามาเล่นทางซ้ายแทนเอเดนฮาซานะครับ ก็ตามนี้เลยนะ line up ที่จะมาเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดครับ เรามาเยือนเขาด้วยก็ต้องพยายามเล่นดีๆนะ ต้องเล่นเกมรับอะไรดีๆหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอเกมกับทางเบรนท์ฟอร์ดกันเลยดีกว่านะครับ ไปบุกโยซาก้า ซาก้าคลาเซนวิ่งไปแล้วฮะ จ่ายไปคลาเซน ความเร็วไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ ผมว่าคลาเซนเนี่ย คลาเซนลองโยนไปบุกโยซาก้าไม่ถึงนะครับ โยน โยนไม่ดีเลยนะ คลาเซน โอเคเก็บได้นะครับ มูลเลอร์ จ่ายไปเจมเมดิสัน คืนมาที่มูลเลอร์ ลองซัดเลย โอ้ย ติดกองหลังเข้าไปนะครับ ยกมา จ่ายไปให้เฮนรี่ขึ้นมาแล้วครับ คลาเซน ไอเด็กหนุ่มไม่ช้าจังวะ โอ้โห ไม่ตามประกบเลย จ่ายมากลาง โอ้โห อีวานโทนี่ ซัดเลย โล่งๆ เบนไว้ เบนไว้รั่วนะครับ เบนไว้บังไม่ได้นะลูกนี้ อีวานโทนี่ ซัดเข้าไปเลย โอ้โห โดนขึ้นนำก่อนอีกอะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมชอบโดนขึ้นนำก่อนครับ นี่นะ โอ้ อีวานโทนี่ เบนไว้ไปยืนนู่นอะ เรียบร้อยไปนะครับ แรมเดลก็เซฟไว้ไม่ได้นะลูกนี้ ใกล้เกินไปนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย ก็นิดเดียวเองนะ เกือบจะเซฟได้เหมือนกัน คาเซ่น ไป บุกโยซาก้าฮะ บุกโย จ่ายมากลางก่อนนะครับ ที่มูลเลอร์ แทงไป อุบายัง เก็บได้ พลิกเข้ามากลาง โอ้โห ไม่ทันน่ะ เกือบได้เหมือนกันนะ แต่ไม่ทันนะครับ โอเดกาดโขกได้นะ เก็บบอลได้อยู่นะครับ อาร์เซนอล มูลเลอร์ขึ้นมาแล้วฮะ ไม่มีใครประกบซัดไกลดู โอ้โห เซฟไปได้นะครับ โอเคได้คีเลนเทนี่ คีเลนเทนี่มูเลอร์ขึ้นมาบูโยซาก้าโล่งๆซัดเลยโอเคตีเสมอจนได้นะครับทางอาร์เซนอลนะจากทางบูกโยซาก้านะครับเก็บบอลอย่างไวเลยมาเราต้องชนะเราต้องชนะเสมอไม่พอนะครับ ยกไปคลาเส้นเอาหน่อยคลาเส้นเล่นไม่ค่อยดีเลยนะแมตช์นี้ผมไม่น่าเอาลงเลยว่ะ น่าเอาเบลินลงมาแทนนะแต่ก็โอเคอยู่นะครับยังพอโอเคอยู่ถือว่า ก็ไม่ไม่ดีขนาดนั้นอะ แต่ก็โอเคแหละเออไป เกมสวนไปเอ้ยอูบาไปยังว่างอีกแล้วอูบาขอซัดเลยโอเคขึ้นนำจนได้นะฮะกำลังบ่นๆอยู่นะอูบาไปยังก็ซัดเข้าไปนะครับผมว่าแทนซัวเรสได้อยู่นะแต่ซัวเรสนี่แรกๆมานี้ไม่ได้ยิงเลยนะครับเพิ่งมาได้ยิงเกมที่เจอกับใครเอ่ยผมลืมไปแล้วนะแต่ลูกนี้นะครับอูบาไปยัง ขึ้นมาแล้วแล้วก็ซัดเลยนะครับ เรียบร้อยไปนะอาร์เซนอลก็ขึ้นนำอยู่ สองหนึ่ง นะครับ บูโยซาก้าขึ้นมาแล้วฮะจ่ายไปให้อูบาเบยังก่อน ออกไปโอเคโจต้าจ่ายคืนไปอูบาเบยังได้อีกแล้วเหรอได้อีกแล้วเหรอ สามหนึ่ง ไปโอ้โห นิ่มๆไหลยาวเลยนะครับหลังจากได้ลูกแรกอูบาเบยังก็ซัดไปสองลูกเลยนะครับจะแฮตทริกแล้วนะเรียบร้อยไปนะครับ นี่นะเป็นช่องว่างเลยนะครับเขามาสไลด์นะทันกันก้าโอ้เรียบร้อยไปเลยนะ เอ้ยสกัดไม่ได้เขาหลบมาหลบสวยนะครับตะกี้โอ้ยไม่ทันปาตอเลส ปาตอเลสกลับตำแหน่งไปก่อนนะครับ โอ้ยเขามาขึงกันหน้าประตูโอ้ยเซฟได้แรมเดลเคลียร์ทิ้งได้ไหมโอ้ผมจะกดเคลียร์ทิ้งไปสไลด์ซะงั้นโอเคเป็นไว้สวยฮะเกือบโดนไปเหมือนกันนะอาร์เซนอล เปิดเข้ามา โขกทิ้งได้ไหมโอเดกาดไม่ได้ด้วย ยังไงวะเนี่ย มาแล้ว ทางเบรนท์ฟอร์ดมาขึงกันอยู่หน้าประตูเนี่ยไม่ไปไหนสักทีบอล เฮ้ยได้ซัดโอ้ยติดบล็อกไปโอเคโอเดกาดอ๋อพลาดอีกอีวานโทนี่ซัดโอเคแรมเดลเซฟได้อยู่นะ เฮ้ยอีวานโทนี่จ่ายไปติดปาตอเลสปาตอเลสเคลียร์ทิ้งเคลียร์ไปโอเค รอดมาได้นะครับก่อนจะหมดครึ่งแรก ก็หมดเวลาไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็นำอยู่สามประตูต่อหนึ่งนะยังพอสบายใจอยู่นะครับที่นำอยู่นะโอเคเดี๋ยวไปเจอครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ อูบาไปยังว่างอูบาแทงไปไม่ถึงนะครับทางกันก้าถึงก่อนทางกันก้าจ่ายมากลางนะครับ เจนเซ่น ยวนโทนี่ยกมาให้ทางเฮนรี่ เฮนรี่ได้บอลเจอกับเบนไว้ตบเข้ามากลางเฮ้ยอย่าโดนนะอุ้ยเกือบเฮ้ยโอเคปอตอเลสเคลียร์ทิ้งเลยโอ้โหเกือบโดนไปโอเคโจต้าพักอกได้นะครับโจต้าแทงมาตรงกลางที่อูบาไปยังเอาเกมสวนแล้วอาร์เซนอลจ่ายไปเอลิสัน โอเคมูลเลอร์มูลเลอร์ซัดเลยโอเค โดนเกมสวนไปนะครับทางเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำ สี่ศูนย์ เอ้ย สี่หนึ่ง แล้วนะทางอาร์เซนอลโอเคเลยนะครับโอ้โหโดนเกมสวนไปเขาเกือบได้นะแต่ไม่ได้นะครับสุดท้ายโดนสวนไปนะ มุลเลอร์ก็ซัดเข้าไปเลยนะครับโอ้โห นำ สี่หนึ่ง ค่อยสบายใจหน่อย ผมก็ได้เปลี่ยนขาเส้นออกนะครับเอาโทมิยาสุลงมาแทนนะผมกลัวมันจะรั่วมากกว่านี้นะครับทางขวาโอ้โหเสียวโดนเพิ่มนะ โอเคปาตอเลสสวยฮะ โอเคจ่ายไปเอาจ่ายพลาดมุลเลอร์ เขาได้บุกอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคสกัดได้สวย แทงไปลูกนี้เมดิสันขึ้นเกมมาเจมเมดิสันแทงไปอูบาไปยังหลุดมานะครับหลุดมาอูบาไปยังซัดด้วยซ้ายแฮตทริกหรือเปล่าโอ้โหชนคานอูบาโอ้โห จะแฮตทริกอยู่แล้วอ่ะสุดท้ายไม่ได้โยนคาน โยนมาเอาโทมิยาสุไม่ได้ไปบัง โอเคโทมิยาสุจิ้มมาเอ้า จุดโทษซะงั้นผมไม่ได้กดไอไปเข้าสกัดเลยนะ มันสกัดให้เองอ่ะ เอาแต่ไม่โดนใบอะไรเลยนะครับโอ้โห และจุดโทษเฉยเลยนะโทมิยาสุเอาแล้วไงอีวานโทนี่เป็นคนสังหารจุดโทษนะครับ มา เลมเดลเซฟให้ได้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับแปดสิบสองแล้วก็อาจจะชนะชัวร์ๆแล้วทางขวาไปโอ้ยพลาดไป อีวานโทนี่ก็ซัดเข้าไปนะครับตีตื้นมาที่สองประตูต่อสี่นะ ยกมานะครับโอ้ย เคลียร์พลาดนะ คิแลนเทนี่เอาโอ้โหจะโดนเพิ่มปะเนี่ยโอ้โห เออเคลียร์ทิ้งไปอุ้ยเกือบกลัวจะโดนเพิ่มจริงๆเลยอาร์เซนอลก็หมดเวลาไปนะครับทางอาร์เซนอลก็ชนะมาได้ที่สี่ประตูต่อสองนะต้องงี้ดิฟอร์มที่จะติด top four นะครับต้องเล่นกันอย่างนี้นะโอ้โห ต้องติด top four แล้วนะครับซีซั่นนี้ ก็ชนะไปนะสี่ประตูต่อสองนะครับอาร์เซนอล ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอันดับที่เจ็ดแล้วนะครับโอ้โห จะถึง top four แล้วห่างกับทางแมนซิตี้อยู่ห้าแต้มนะครับแมนซิตี้อยู่ top four อยู่นะ โอเค มาว่ะ มาว่ะปีนี้มาก็จะมีแมนยูนะครับที่หนึ่งและตอนนี้แล้วก็ตามมาเลสเตอร์นะครับแล้วก็วูฟวูฟยังไม่ได้แข่งนะก็เลยยังไม่มีแต้มนะครับโอเคเริ่มมาอาร์เซนอลก็มาได้สวยนะครับตอนนี้ ก็เล่นกันดีมากเลยนะครับในทีมตอนนี้นะ เราก็มาดูคาราบาวครับกันก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับว่าจะได้เจอกับใครนะในรอบต่อไปนะครับรอบที่สี่นะครับว่าจะเจอกับใครเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับยังโอเคเฮ้ยมีศึกใหญ่ด้วยแมนซิตี้เจอกับแมนยูนะโอ้โหตัดกันตอนนี้ก็ดีนะครับจะได้ไม่เจอทีมโหดๆนะเข้ารอบแบบลึกๆนะครับก็เชลซีเจอกับบอร์นมัธนะครับลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่านะนอร์ทแฮมป์ตันเจอกับเอเวอร์ตันนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับเราก็จะแข่งน่าจะเป็น อี พี หน้านะน่าจะได้แข่งกับทางคริสตัลพาเลซนะครับนี่เกมวันที่ยี่สิบห้านะอันนี้ผมก็จะเล่นไปก่อนเลยนะครับบอร์นมัธผมจะเล่นนอกรอบไปนะเดี๋ยวถ้าเล่นในคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปตอนนี้ก็ฟอร์มดีมากเลยนะครับอาร์เซนอลไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายฮะ